คุณผู้ชมคะเปลี่ยนมาที่เรื่องราวของครอบครัวนี้กันบ้างค่ะ เราขอ happy birthday เด็กน้อยคนนี้กันหน่อยนะคะพี่เชอรี่น้องเวทมนต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวคนแรกนะคะของใบเตยอาสยามกับดีเจแมนค่ะ เธอ1 ขวบแล้วนะคะ
อ๋อน่ารักมาก
น่ารักค่ะ คุณแม่สุดแซ่บนะคะ ใบเตยค่ะ เขาได้เนรมิต birthday สุดอลังการนะคะ มาในธีมเจ้าหญิงน่ารักน่ารักค่ะ สีชมพูหวานๆนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ ใบเตยก็โพสต์ทั้งภาพ และมีคลิปวิดีโอด้วยนะคะ อวดความน่ารักรัวๆเลยค่ะ พร้อมกับแคปชั่นนะคะ บอกว่า 1 ขวบแล้วนะคะซนไม่ไหวแล้วนะคะ แม่รักลูกที่สุดนะคะ หญิงยุ้ยเป็นเด็กดี ไอ้เต้าความรักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ ไปชมคลิปที่น่ารักน่ารักของน้องกันเลยค่ะ
น่ารัก
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วบอกเลยว่าดิฉันเนี่ยเป็น FC น้องเวทมนต์นะเพราะว่าติดตามผ่านช่อง
ค่ะ อืม
YouTube ของเขา Magic Story นั่นเองนะคะตัวแค่นี้มีช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ใช่